Oh my god เธอสวยมาก อารมณ์สีทำไมสวยขนาดเธอ โอ๊ยเธอ เธอน่ารักมาก เธอดูสิ อ๋อ เธอดูความคริสตัล ดูความแบบเพชร มีความแบบ diamond Oh my god เคสที่เลอค่าที่สุดนะจุดๆนี้ เธอแล้วเขาขายได้ยังไงอ่ะ เธอดูสิน่ารักมาก เธอดูสิ แล้วงานซิลิโคนคืองานสวยมาก Oh my god เธอ
มีตั้งแต่รุ่น Samsung S21 ขึ้นไปเลยจ้าทุกคน ราคาโดยประมาณ 198 บาทจ้า
สาวกซัมซุงห้ามพลาดฉันบอกเลยรุ่นนี้เธอคือจึ้งเวอร์เธอดูความแบบเธอดูความไหลลื่น ดูความแบบเคลื่อนไหวของน้ำ ดูความเคลื่อนไหวของตัวพอความเคลื่อนไหวของตัว diamond เธอแล้วเห็นไหมงานซิลิโคนจะมีงานแบบนี้เธอเห็นไหมเธอเนี่ยจุดนี้เขามีประโยชน์เธอจริงๆเลยเห็นไหมจะเป็นรายจุดๆนี้เธอนะจะทำให้เราแบบเวลาใส่เคสจะไม่มีฟองอากาศเธอฉันบอกเลยเธอแล้วงานแบบซิลิโคนคือสวยมากเธอดูงาน เธอซิลิโคนคือหนังคือดีมากๆ เธอนะ เห็นไหมแล้วก็เจ้าตัวข้างหลังจะเป็นอะคริลิกนะเธอนะจะเป็นน้ำเธอเห็นไหมความไหลลื่นของตัว glitter เธอนะว่างๆแล้วดูแบบผ่อนคลาย รู้สึกผ่อนคลายประมาณนี้เธอเห็นไหมเธอนะ ไม่ต้องแบบต้องมองจอโทรศัพท์ตลอดเวลาเธอนะทำให้เรามีสติมากขึ้นเธอคือเลอค่าเวอร์เลอค่าเวอร์เธอแล้วนี่เธอนี่ เธอเห็นไหมเธอไม่ไร้ประโยชน์ฉันบอกเลยเธอเห็นปะเธอเห็นไหมเธอคือเลอค่ามากๆแล้วตั้งอย่างนี้ด้วยเธอเห็นไหมนี่ คือเลอค่ามากๆ เธอนะสาวกซัมซุงห้ามพลาดเลยเธอคือน่ารักเวอร์ตอบโจทย์แน่นอน เธอจริงๆเขาคิดมาให้แล้ว เธอเห็นไหมงานผีเสื้อเธอเห็นปะเธอเลิศเลิศเธอถูกใจสิ่งนี้กดดูในก้าก่อนได้เลยนะจ๊ะสวยเวอร์